กลับจากประเทศเสี่ยงทำไมไม่กักตัว ขึ้นรถไฟฟ้าทำไมไม่ใส่หน้ากาก
หน้ากากอะไรแพงจัง
กักตุนหน้ากากกันทำไมเนี่ย
อุ้ยเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวนี้รณรงค์นะให้ให้กินช้อนกลาง เดี๋ยวนี้โรคมันระบาดเยอะ กินร้อนช้อนกลาง
อย่าลืมนะคะกินข้าวช้อนกลางนะคะ ทานข้าวช้อนกลาง
พี่แต๋วต้องเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านทุกวันนะคะ หนึ่ง พกแมสนะคะ สอง พกแอลกอฮอล์เพราะช่วงที่รับเหรียญจากตั๋วรถเมล์ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ สาม ลงรถเมล์ก็ต้องล้างมือ แล้วก็ถึงที่ทำงานก็ล้างมือด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ
ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับให้กักตัวนะครับอยู่บ้านสัก สิบสี่ วันหรือมากกว่านั้นนะครับเพื่อเป็นการเฝ้าดูโรคนะครับผมผมรู้ครับว่ามันเหงาครับแต่ก็ช่วยกันหน่อยนะครับอาจจะนั่งเล่นเกมนั่งดูซีรีส์อยู่บ้านก็ได้นะครับผม สิบสี่ วันมันไม่นานหรอกครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังกักตัวอยู่นะครับแล้วก็ห้ามปกปิดข้อมูลกับหมอเด็ดขาดนะครับผมขอให้ทุกคนที่กักตัวอยู่สู้ๆนะครับ
ฝากถึงผู้ประกอบการทุกคนนะคะว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยนะมันขาดแคลนมาก หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ ยังไงก็อย่ากักตุนเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะได้ใช้ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน รับผิดชอบต่อสังคม เราจะผ่าน COVID สิบเก้า ไปด้วยกัน เย้